ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมกลับมาพบกับผมต่อศักดิ์นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูนะครับตอนแรกว่าจะไม่รีวิวนะครับที่ผืนนี้เพราะว่าติดลูกค้าจองนะครับแต่พอดีว่า ลูกค้ายกเลิกนะครับที่ไม่ได้มีปัญหานะครับโฉนดครุฑแดงนะครับพร้อมโอนเนื้อที่2ไร่นะครับอยู่ในตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูบริเวณโดยรอบนะครับที่ผืนนี้นะครับมีแต่ต้นไม้ครับแล้วก็เป็นต้นประดู่นะครับแล้วก็ต้นอะไรนะ
สะเดา
ต้นอะไรนะ
ต้นสะเดา
ต้นสะเดานะครับเป็นต้นสะเดาแล้วก็ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านที่ชอบต้นไม้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าที่ผืนนี้เลยครับมีที่ผืนนี้เลยครับที่ว่าอยู่ในเมืองแล้วก็มีแต่ต้นไม้นะครับ2ไร่นะครับผมบอกราคาไว้ตั้งแต่ตอนที่ ลูกค้านะครับที่ติดจองไว้นะครับราคา 650,000 บาทนะครับราคานี้ผมโอนให้นะครับก็คือว่าที่แปลงนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมขออนุญาตนะครับไม่รับมัดจำนะครับเพราะว่าอยากให้สำหรับคนลูกค้าที่พร้อมนะครับที่อยากได้จริงๆนะครับแบบมาดูแล้วก็สามารถพร้อมโอนนะครับในระยะเวลาไม่นานมากนะฮะเพราะว่าอันที่จริงจะต้องนัดโอนกันวันพุธเนี่ยนะครับวันพุธที่กำลังจะถึงเนี่ยนะครับพอดีว่าเขา มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่เป็นไรครับอันนี้คือ เรา สบายๆอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ผมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับเดินดูบริเวณโดยรอบนะครับเป็นต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมครับเนี่ยดูนะครับบริเวณหน้าเนี่ยต้นไม้เนี่ยอันนี้อยู่ในที่เรานะครับอันนี้ต้นอะไรนะเดี๋ยวต้องถามแฟนผม อันนี้ต้นประดู่ไหม ต้นประดู่นะครับท่านผู้ชมต้นประดู่นะฮะอันนี้ต้นประดู่ใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมนะฮะบริเวณในพื้นที่นะครับเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถปลูกบ้านได้นะครับเนี่ยครับ ดูนะฮะท่านผู้ชม ให้ดูบริเวณโดยรอบกันเลยนะครับ เนี่ยครับพื้นที่โล่งๆนะครับที่มีต้นไม้นะครับทั้งหมดเป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นต้นประดู่นะฮะ เนี่ยครับท่านผู้ชมถ้ามองจากมุมทางด้านซ้ายที่นะครับลักษณะโฉนดนะครับเป็นเหมือนลักษณะ ถุงเงินถุงทองนะครับที่เขาเรียกกันว่าถุงเงินถุงทองนะฮะอันนี้สระไม่ใช่นะครับไม่สระไม่ใช่ของเรานะครับอยู่บริเวณขอบด้านเนี่ยแต่ที่ผมมาตรงนี้คืออยากให้ท่านผู้ชมนะครับเห็นเขาสังกัดอุทัยธานีเลยนะครับว่ามันใกล้มากครับจากโรงพยาบาลนะครับมาถึงที่ผืนนี้นะครับแค่2 โลครึ่งครับท่านผู้ชม นะฮะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ อย่างที่ผมรีวิวไปตั้งแต่ตอนต้นนะฮะแล้วก็เป็นหน่วยงานราชการนะครับศูนย์ราชการนะครับ อยู่ตรงนี้ทั้งนั้นนะฮะ เพื่อนบ้านก็จะเป็นข้าราชการทั้งนั้นนะฮะโดยส่วนใหญ่แถวนี้นะครับ ขโมยขโจรนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะไม่มีแน่นอนนะฮะ โอ้เป็นไงครับท่านผู้ชมชอบไหมครับ ครับ น้ำประปาไฟนะครับ พร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูบริเวณโดยรอบนะฮะ เนื้อที่2ไร่นะครับ โฉนดครุฑแดงนะครับ เน้นนะครับว่าเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่เนี่ย คือถ้าผมจะพูดถึงเรื่องข้อเสียของที่ผืนนี้นะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของทางเข้าออกนะครับ ที่ไม่สามารถสวนเลนได้นะครับ เป็นรถเข้ามาได้เลนเดียวอย่างที่ผมรีวิวไว้นะฮะดูดิครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ต้นไม้ฮะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมแบบมาดูด้วยตาของท่านผู้ชมเองนะครับ ว่าต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย มันใหญ่จริง ๆนะครับ ดูดิครับท่านผู้ชม แล้วก็ด้านหน้านะฮะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ตอนนี้คือเขาซื้อแล้วก็แบ่งนะครับ เตรียมจะทำหมู่บ้านจัดสรรทั้งนั้นเลยนะครับ ที่พื้นที่บริเวณนี้นะฮะ ดูดิครับท่านผู้ชม ขายความเป็นต้นไม้ครับสำหรับที่ผืนนี้นะฮะ ขายความเป็นต้นไม้อีกแล้วนะฮะสำหรับใครนะครับที่พลาดไปนะครับ แปลงที่แล้วนะฮะ ก็มีผืนนี้เลยครับ2ไร่นะฮะเนื้อที่2ไร่ ปลูกบ้านทำสวนได้สบายครับ นะฮะ ไปครับท่านผู้ชม คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ เพราะว่าเนื้อที่มันแค่2ไร่นะครับ แต่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมอยู่ในที่เราทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไงฮะ สวยจริง ๆ ครับ โดนเฉพาะไปกลุ่มนี้ก็สวยมากเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ มีท่านผู้ชมนะครับ บอกกับผมว่าให้ถ่ายตั้งแต่ต้นโคนเลยหลานชาย จะได้รู้ว่าต้นไม้มันใหญ่แค่ไหนว่างั้นนะฮะก็จำมานะครับ ก็ทุกคอมเมนต์นะครับ ผมก็ จำมาแล้วก็นำมาใช้นะครับ นี่ครับ ว่าที่คุณแม่ นะแน่ออกกล้องซะหน่อยวันนี้ อันนี้ภรรยาแฟนครับแฟน อยู่ด้วยกันมานานฮะคนนี้ คบตั้งแต่เขาอยู่ม.3 นะฮะ ผมอยู่ม.4 นะฮะ เป็นไงครับท่านผู้ชมต้นไม้ ครับ ผมไม่ได้เย่อไม่ได้หยิ่งนะครับ แต่ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าผมนัดทางท่านเจ้าของนะครับ ไปโอนกันที่ดินนะครับ วันพุธนี้นะฮะ ก็พอดีว่าถูก ทางลูกค้าบอกเลิกนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของโฉนดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันเป็นปัญหาส่วนตัวของทางด้านของลูกค้านะฮะ ก็เลยรีบมารีวิวครับ ให้ลูกค้าได้ดูกันนะฮะเผื่อจะมีใครนะครับเผื่อจะมีท่านผู้ชมสักคนหนึ่งนะฮะมา รับงานต่อไปวันพุธนะครับเผื่อจะได้โอนกันวันพุธนี้นะฮะ พื้นที่อยู่ในตัวเมืองเลยครับ นะฮะเนี่ยครับถนนหนทางเนี่ยครับด้านข้างนะ อยู่ในตัวเมืองแต่ feel แบบ feel ลูกทุ่งเลยฮะ เนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยขอบเขตชัดเจนนะครับสำหรับที่ผืนนี้นะฮะไม่ต้องออกรางวัดนะครับ พื้นที่ผืนนี้ไม่ต้องออกรางวัดนะฮะ เนี่ยครับ ตอนนี้ที่ผมรีวิวอยู่นี่ก็ฝนเริ่มมาอีกแล้วครับ ช่วงนี้ดวงถูกกับฝน โอ้ครับ ขอบเขตชัดเจนครับมีเสาทุกต้นมีหมุดทุกต้นนะครับตรงนี้ นะฮะ ด้านหน้าของท่านผู้ชมที่ผู้ชมได้รับชมอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรทั้งนั้นนะฮะเพราะว่าจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ ไปทางด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ราชการนะครับไม่ว่าจะเป็น ศาลนะครับศาลอุทัยธานีนะฮะแล้วก็จังหวัดแล้วก็ที่ดินอุทัยธานีนะฮะ แล้วก็หน่วยงานราชการเขาเรียกว่าศูนย์ราชการของอุทัยนะฮะจะรวมมันอยู่ที่นั่นเลยนะฮะ ก็ห่างจากตรงนี้แค่โลเดียวครับโลครึ่ง นะครับ ปึ๊บ เป็นไงครับผมพยายามจะเก็บรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้ครบให้มากที่สุดนะครับสำหรับที่ผืนนี้นะฮะ ก็ลักษณะโฉนดนะครับมันก็จะโค้งๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าเป็นลักษณะเหมือนถุงเงินถุงทองนะฮะ สำหรับท่านใดที่ ชอบนะครับก็สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ เอาละครับเละแล้วครับเริ่มเละแล้วผมอะ ฝนตก โอ้โห ผม เสียรองเท้าไป2คู่แล้วครับตอนนี้ นะฮะไปดูที่ส่วนใหญ่ผมแต่งตัวสบายๆนะครับ ใส่รองเท้าวันนี้ผมก็ใส่รองเท้าแตะมานะฮะ เนี่ยครับท่านผู้ชม ฟิลบรรยากาศ เขาสังกัดอุทัยธานี ถ้าท่านผู้ชมได้ยืนอยู่ตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงรถเลยนะครับเป็นถนนเส้นอุทัยหนองฉางนะฮะ อะไรนะ
ที่แม่
ถนนสี่เลนอ๋อแฟนบอกถนนสี่เลนวันนี้มากัน2คนครับ ให้เขาเดินนำเลยด้วยฮะ ไหนจะบอกกับกล้องว่าอะไรบ้างไหมบอกลูกค้าอะไรบ้างไหม ฮะ
ให้รีบมาโอน <laughs> ที่สวยให้รีบมาโอน
อะไรนะ ที่สวยให้รีบมาโอนนะฮะ สงสารเจ้าของเขานะครับผมอะ ก็ตกลงกันแล้วนะฮะ ว่าเป็นวันพุธนี้นะครับ เนี่ยครับ ป่าทั้งนั้นเลยครับต้นประดู่เนาะใช่ไหมต้นประดู่เนาะ
มาดู
ต้นประดู่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม ลองไปยืนสักต้นนี้ ลองไปยืน
ฟ้าไปยืมมาครับ
ฮะ
ฟ้าไปยืมไป
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะพูดถึงนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ต้นเนี้ยนะครับเนี่ย แบบเนี้ย ต้นขนาดนี้นะครับในที่ดินมีไม่ต่ำกว่าประมาณ20ต้นครับ ต้นนี้ด้วยใช่ไหม ให้ไปต้นนี้ด้วยใช่ไหม ไม่คิดว่ากลัวงูบ้างเหรอ
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ไม่เอาเพื่อท่านผู้ชม ไม่มีใครรับผิดชอบไหม
<laughs> มันลบ
นี่ครับท่านผู้ชมเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมดูครับว่าความใหญ่นะครับ ความใหญ่ของต้นไม้นะฮะต้นประดู่นะครับต้นนี้เป็นต้นประดู่นะฮะ โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวเขาเดินนำเองไป เองเดินตามมา โอ้โหครับอุ้ย อยู่ในเมืองครับ ที่อยู่ในเมืองครับแต่ฟิลบ้านนอก นะฮะ ดูดิครับ เนี่ยได้ยินเสียงนกร้อง ที่สวยฮะ นึกอยากออกไปเซเว่นก็ออกไปเลยครับเซเว่นก็อยู่ด้านหน้าฮะ
ฟ้าหลักเลยนะ
เห็นแล้วเสาหลักขอบเขตชัดเจนครับ พื้นที่อันนี้เลยนะครับ เนื้อที่2 ไร่เนาะ2 ไร่พอดีเป๊ะ น้ำไม่ท่วมนะครับพื้นที่น้ำไม่ท่วมนะฮะ นี่นะครับขอบเขตชัดเจนนะครับท่านผู้ชม ละ ก็ ถ้าท่านใดนะครับสนใจที่ดินผืนนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับอาก้อยถือกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวคุยกับท่านผู้ชมหน่อย ครับท่านผู้ชมครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าสำหรับที่ผืนนี้นะครับไม่ได้ขายกันแบบไม่ได้ยิงนะครับเพราะว่าปกติแล้วก็คงจะมีแค่ผืนนี้ผืนเดียวนะครับผมผืนนี้นะครับผมไม่รับมัดจำนะครับผมขายท่านผู้ชมที่สนใจนะครับแล้วก็ พร้อมมาดูที่นะครับอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับเพราะผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพราะว่าวันนี้พอดีว่าเขาโทรมาแคนเซิลวันนี้นะครับก็โฉนดพร้อมโอนนะครับโฉนดนะครับเน้นนะครับว่าไม่ได้ติดแบงค์ไม่ได้ติดธนาคารไม่ได้ติดจำนองจำนำอะไรทั้งนั้นนะฮะโฉนดพร้อมโอนนะครับ2 ไร่ 650,000 บาทนะครับเป็นราคาที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็ขายราคาเท่าที่ซื้อขายกันไว้นะฮะไงก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับกับที่ผืนนี้นะฮะก็ ต้องบอกมีอะไรต้องบอกท่านผู้ชมอีกไหม สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่โทรมานะครับแล้วก็ ผมบอกว่าเดี๋ยวจะโทรกลับหรืออะไรก็ดีเนาะพูดถึงอะตรงนี้ผมก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับถ้าผมไม่ได้โทรกลับแล้วอย่าดุผมมากเลยครับตอนเนี้ย
ไมเกรนขึ้นแล้ว
จะบอกว่า ผมปวดหัวจริงครับผมไมเกรนขึ้นผมรับโทรศัพท์วันหนึ่งเป็นสิบสิบสายอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ แฟนก็ดุนะฮะ ลูกค้าก็ดุโอ้ย ผมนี่เครียดจริงๆครับ แต่ก็เนาะสบายๆอยู่แล้วสำหรับผมนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากชีวิตผมผ่านอะไรเรื่องอะไรเลวร้ายมามากกว่านี้เยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้วันหน้านะครับผมจะทำคลิปแนะนำตัวเองนะครับเชื่อไหมครับว่า ผมนะฮะอายุ30ตอนนี้นะครับผมอายุ30แต่เชื่อไหมครับท่านผู้ชมว่าผมทำมามากกว่า25อาชีพ นะครับ ก็มีอันนี้แหละครับที่ได้รับผลตอบรับดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่านผู้ชมหรืออะไรก็ดีนะฮะ ก็มี โอ้อย่าพูดคำว่า FC เลยเนาะแบบรู้สึกอายเหมือนกันก็แบบโอ้โหมีคุณลุงคุณป้าโทรมาโอ้เนี่ยเป็น FC นะรับชมอยู่นะอะไรเงี้ยโอ้โหก็รู้สึกดีก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากก็ยังไงก็ฝากกับพื้นที่เนาะต้องใช้คำว่าพื้นที่นะครับสำหรับที่ดินผืนนี้นะฮะ2 ไร่นะครับเน้นว่า2 ไร่ลักษณะเดี๋ยวจะเป็นโฉนดเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอนาคตนะครับจะเป็นหมู่บ้านจัดสรร นะครับ เพราะว่าเขาแบ่งโฉนดกันไว้อย่างชัดเจนนะครับถ้าท่านผู้ชมมาจะเห็นเสาหลักนะฮะด้านหน้าตรงนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ เห็นไหมในกล้องเห็นเนาะพูดถึง ให้ท่านผู้ชมรับชมเรื่องของป่าอีกครั้งหนึ่ง นะกับที่ดินผืนนี้นะครับ ถ้าท่านมานี่จะได้ยินเสียงรถเลยนะครับจากด้านหน้าปากซอย โอเคไหมเก็บภาพตากล้องจะเป็นเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมคงต้องไปก่อนแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะรีบลงคลิปวิดีโออันนี้เลยนะครับกับสำหรับที่ผืนนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจจริงโทรมาเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะฮะดึกดื่นค่อนคืนยังไงก็โทรมาได้นะครับสำหรับผมต่อศักดิ์ยินดีครับ วันนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ